สีมงคลคนเกิดวันศุกร์ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นสีอะไรบ้าง มาดูกันนะครับ ถ้าคุณกำลังต้องการสีที่เป็นมงคล สีที่นำโชคนำเรื่องดีๆมาให้กับคุณในช่วงนี้ คุณจะนำไปใช้กับสีของเสื้อผ้าก็ได้ หรือสีของเครื่องประดับก็ดีนะครับ จะเป็นพวกหมวกกระเป๋ารองเท้าแว่นตาผ้าเช็ดหน้าผ้าพันคอกิ๊บติดผมหรืออะไรก็ตามนะครับ ที่มันมีสี แล้วคุณเองก็สามารถพกติดตัวไปได้ในทุกๆวัน คุณจะเลือกเอาสีใดสีหนึ่งที่ผมจะเปิดนี้ไปใช้ หรือคุณจะ mix and match เอาทุกๆสี หรือเอาแค่บางสีมาจับคู่ค้าเคล้าผสมผสานกัน ก็ใช้ได้เหมือนกัน มาดูกันนะครับ สีมงคลสำหรับคนเกิดวันศุกร์ในสัปดาห์นี้ สีแรกคือ สีกะปิก็ได้นะ หรือสีออก เอ่อ น้ำตาล อะไรประมาณนี้นะครับ กะปิน้ำตาล เขียวนะ เขียวตุ่นๆนะครับ แล้วก็มา สี เออ ออก น้ำตาลจริงๆนะ อ่า นั้นน้ำตาลน่าจะมานะครับ หรือออกแดงๆก็ได้ อ่า น้ำตาลแดงนะครับ มีสีน้ำตาลม่วงนะ เออ สีกะปิ สีเปลือกมังคุดอะไรเงี้ยนะครับ สีกะปิ เปลือกมังคุด แล้วแต่คุณเห็นเลยนะ เขียวตุ่นๆนะครับ อาจจะชอบเขียวตุ่นๆก็ได้ หรือน้ำตาลแดงนะครับ หรือแดงนะ อ่ะ ลองไปใช้ดูครับ ก็ขอให้โชคดีกันนะฮะ